สวัสดีค่ะวันนี้ก็อีกหนึ่งมื้อเนาะค่ะสิออกเก็บมะลิ อันแนวเก็บมะลิก็คือเฮาหยิบถุงแยงนะคะ คัน ใส่ถุงอื่นมันสิอบกันอย่างถุงปุ๋ยถุงอันนั้น ถุงผ้าอันนี้ใส่ถุงแยงมันสิระบายอากาศได้ดี มะลิก็สิบ่อบอ้าวเวลาเฮามาผึ่งมันก็สิบ่ร้อนเกินไปแล้วก็ผึ่งได้บ่โดนเฮาก็นอกได้ทันทีจ้ะวิธีการเก็บเนาะค่ะประมาณบ่ายโมง เฮาต้องเก็บดอกที่มันขาวขาวจัดเลยค่ะ ลูกค้าจะ อันนี้ถ้าเฮาเก็บแบบเหลืองๆจังซี่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง คันเก็บจังซี่ลูกค้า เหลืองจังซี่ลูกค้าเขาบ่เอาจะเอาไปร้อยมันก็บ่บานมันก็สิเหลืองส่ำนี้ คงโตไปตลอด ก็ต้องเก็บให้ขาว วิธีการเก็บเข้าถุงแยงเนาะค่ะเก็บ ได้แล้วก็เอาลงถุงแยงเนาะค่ะก็เก็บไปเรื่อยๆค่ะ พอเวลาเก็บมาเจอกิ่งยาวๆจังซี่ก็เด็ดแต่งกิ่งไปนำจ้ะ เพื่อจะได้มีแตกกิ่งแตกช่อออกไปอีกหลายๆกิ่ง ก็จะได้ผลผลิตเพิ่มอีกค่ะ นี่ก็หักกิ่งค่ะนี่เวลามันกิ่งมันยาวๆนี่มันสิมีการแตกตาออกมา นี่ค่ะแตกตา คันเฮาบ่เด็ดมันก็สิเลื่อยตามต้นไปเลยมันก็สิบ่งามเลยนี่ เวลาเฮาเด็ดมันตามันแตกแล้วค่ะนี่เฮาก็เด็ดออกแล้วมันก็สิมีการแตกตาแล้วก็แตกดอกออกไปอีกค่ะอันนี้ก็เป็นการนั่นตกแต่งโคนต้นพรวนดินให้มะลิ เพื่อเฮาจะได้มีทำการใส่ปุ๋ย เฮาพรวนอันดินแล้วเฮาก็จะได้ใส่ปุ๋ยชีวภาพบำรุงดินปรับสภาพดินให้ดินร่วนซุยอยู่ตลอด ส่วนอาหารทางใบเฮาก็ได้ฉีดพ่น ปุ๋ยหมักชีวภาพที่เฮาเฮ็ดเองจ้ะ อันเฮาฉีดอยู่นี่ก็คืออันชีวภาพบ่เป็นอันตรายต่อสัตว์และมนุษย์ค่ะ เป็นฮอร์โมนทางใบ บำรุงใบให้ใบเขียวอยู่ตลอดก็ฉีดแต่ตอนเช้าก่อน3 โมงก่อนมะลิสิเปิดใบรับอาหาร